สวัสดีครับ ผมชานุอุตโมนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากดรแก้มหอมณร้านช้างมานะครับ ให้มานี่เลยครับ รับเคสของผู้ป่วยในโครงการสะพานบุญนะครับผม วันนี้มีผู้ป่วยติดเตียงครับ ติดต่อขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับ โดยทำการเขียนจดหมายเข้ามานะครับว่า กราบเรียนคุณหมอแก้มหอมณร้านช้าง เนื่องด้วยดิฉันนางเสงี่ยมจันแดง มากราบขอความเมตตาจากท่านด้วยสาเหตุที่บุตรของดิฉันประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม หัวฟาดพื้น สมองกระทบกระเทือน จนเป็นผู้ป่วยติดเตียง ฐานะทางบ้านยากจน จึงมีปัญหาทางด้านการดูแลและอภิบาลค่อนข้างมาก ดิฉันจึงกราบขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้มีเมตตา ตามแต่ท่านจะโปรดกรุณาและเห็นสมควรค่ะ ด้วยความนับถืออย่างยิ่ง นางเสงี่ยมจันแดงนะครับ เคสนี้อยู่ในตำบลชมพูนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารเข้ามาขอความช่วยเหลือนะครับ เขียนเป็นจดหมายถูกต้องนะครับ นี่ แล้วก็มีรูปของผู้ป่วยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลงพื้นที่นะครับ แล้วก็จะลงเอ่อเอาของใช้ไปให้นะครับ แล้วก็เป็นยานะครับผมสำหรับจิตอาสาทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของแต่ละท่านเนี่ย ถ้ามีผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้ป่วยที่ไม่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ย ให้ติดต่อมาที่ท่านเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาทำโครงการสะพานบุญกันเนี่ยนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยกันต่อไป เดี๋ยววันนี้เราจะลงพื้นที่กันติดตามดูครับ จากที่เราได้จดหมายมานะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพ่อหลวงนะครับ ที่ ส่งเคสมาให้เราได้ดูแลนะครับ วันนี้เรามาพบกับพี่เนียมเนาะนะครับ ที่ส่งจดหมายเข้าไป
นี่คุณแม่ที่ทำหนังจดหมายเข้าไป
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะอันนี้คือเป็นลูกสะใภ้ไง
เป็นลูกสะใภ้
เจ้า
นะครับ ตามตามที่จดหมายที่เขียนเข้ามาเลยเนาะ
เจ้า
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู นี่เป็นเคสที่ที่ส่งเข้ามานะครับ
ค่ะ
นะครับ ก็คือเป็นอาการของ สมองกระทบกระเทือนนะครับ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับมีปัญหาทางด้าน
ค่ะ เดินมาได้เลยแล้วก็
เดินมาก
ทำอ่ะ
เป็นลมคำแต่ไม่มีแผลกดทับไม่มีอะไรเนาะไม่มีแผลเนาะ
มันมีพยายามไงฟื้นตลอดนั่งก็ต้องฟื้น
โอเค ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะจากที่รูปมานะครับโอเคก็เอ่อคุณหมอแก้มหอมนะครับ ก็ ฝากมาช่วยในเรื่องของ เงิน นะครับขอมอบให้ผู้ป่วย นะครับ ขอบคุณครับ
สาธุวะลูก
จากของคุณขอคุณหมอแก้มหอมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจัดยาแล้วก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราต้องทำยังไงนะครับนะฮะเราจะมาช่วยเหลือเนาะ
อันบางทีก็ใครรบกวนพ่อหลวงนั้นเพิ่นหลายอย่างงานขัดแกมันมากเลยเพราะเหี่ยวกับผมอย่าไปปรึกษาไปน่ะ
ครับ โอเค
ก็เลยพยายามมาอู้แล้วก็คือลูกหลานสาวเป็นคนอู้อย่างกันละเป็นคนผู้เขียนเพราะตัวหนังสือบางอย่างมันบางงาม
ครับ โอเค ได้ได้
ก็เลยนั่งอู้อย่างก็เลยเอออย่าได้ดีเนาะจะไปหาพ่อหลวงเพิ่นก็หลายอย่าง
ครับ
เหนื่อยกับการงานของแกก็เยอะ
โอเค
แค่มาดูแลเขาก็ดีใจละ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลย
ได้เลยครับโอเคครับแล้วเดี๋ยว เราจะติดตามเคสต่อไปนะครับยังไงวันนี้ก็โหเป็นรู้สึก เป็นสะพานบุญนะเนาะมาช่วยเหลือกันนะครับกับขอบคุณคุณหมอแก้มหอมแล้วก็หลวงอนันต์ด้วยนะครับผม
เจ้า